เอาละครับท่านผู้ชมทุกคน และตอนนี้นะฮะผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แนว roleplay นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เหมือน จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม อะไรแบบนี้นะทุกคนก็อยู่ในเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ Play Store มีเลยนะครับ ก็คือทุกคนโหลดเวอร์ชันล่าสุดมา ก็สามารถเข้าเซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับ เป็นของมือถือนะอ่าก็คือเข้ามาทุกคนก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเกิดตรงนี้ให้ทุกคนเดินออกมานะ คือ texture สวยมากนะครับ แบบมันดูน่าเล่นดีนะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าสมัคร Xbox ไม่เป็นก็ต้องสมัครด้วยนะ ต้องสมัครเข้ามาก่อนนะครับ Xbox นะครับ โอเค นี่คือหุ่นอะไรแอดมินนะครับ กดรับของฟรีได้เลยนะครับ เขาก็ให้โทรศัพท์มานะครับ แล้วก็เป็นน้ำเปล่านะครับ มาม่านะครับ ประมาณนี้นะ โทรศัพท์ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีงานและสถานที่นะฮะ เอาหายไปไหนอะโอเคช่างมันก่อนนะฮะ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็คือ spawn นะครับ spawn ของเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะฮะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีอะไรไหมขึ้นมาข้างบนมีอะไรไหมเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยินดีต้อนรับสู่ LosSantos City นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือชื่อเมืองนะครับ โอ้ map สวยดีนะ อันนี้ก็เป็น map ของเขานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ spawn อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงนี้ปะ map สวยมากๆเลย ทุกคน เห็นไหมเฮ้ย กลับ map ได้ด้วย ชึบ โอเค กด เอา โทรศัพท์จริงกันมั้ยเนี่ย iPhone เก๊บอกว่าซื้อใหม่ดีไหมเนี่ย iPhone แบบนี้ เฮ้ย เราใช้โทรศัพท์ไม่ได้ทุกคน <coughs> เดี๋ยวผมขอรีเกมแป๊บนึงนะ ใช้โทรศัพท์ไม่ได้เราต้องรีเกมนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาแล้วนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ ว่าจะใช้ได้ไหม โป้งเขาให้นะครับ ใช้ไม่ได้ว่ะทุกคน ผมใช้เมนูไม่ได้นะครับ ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ว่ะทุกคน น่าจะเป็นบั๊กของผมนะครับ เพราะผมเล่นในคอมไง เพราะฉะนั้นเราก็เดินหานะ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของร้านค้านะครับ เดี๋ยวเราเอามือเปล่ามั่งดีกว่า มือเปล่า ร้านค้านะครับ ก็จะเป็นอันนี้คือหนึ่ง water ยี่สิบบาท ก็คือเราสามารถซื้อได้นะ water เนี่ยหนึ่งอันเนี่ยยี่สิบบาทนะครับ น้ำ ตรง status เขาก็จะมีความกระหายน้ำด้วยนะครับ แล้วผมกินไม่ได้อะ น่าจะยังกินไม่ได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็คือเป็นอะไรอะ มันคืออะไรแคปแคปบิ๊กคืออะไรอะ มันคืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ช่างแล้วกัน อ๋อ เป็นแค่ไอ้นี้กระหลำกระหลำเอากระหลำมาขายได้นะครับ ส่วนของร้านค้าตรงนี้ทั้งซื้อได้แล้วก็ขายได้นั่นเองนะฮะ ตัวนี้คือจุดรับส่งเหรอ เรียกสภาสร้างบ้านหรือตกแต่งได้นะคะ นี่ได้นะคะ <coughs> เรามาเดิน survey กันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ มีมาโมมาม่า มี iPhone iPhone ขายด้วยนะ โอเค กดที่หุ่นนี่นะครับ โป้งให้นะครับ ซัมซุงนะครับ เราซื้อ iPhone แม่งใหม่เลยได้ไหม อันนี้เป็นโทรศัพท์เกย์นะครับเราซื้อซัมซุงใหม่แล้วกัน ซื้อไม่ได้ทุกคน โทรศัพท์เราซื้อไม่ได้นะครับ ช่างมันนะฮะ โอเคเราเดินทางนี้นะครับตรงนี้คือโรงพยาบาลนะครับทุกคนนี่คือโรงพยาบาลนะครับมีหมอนะครับเข้าเวรออกเวรด้วยนะครับออกเวร เราเข้าเวรดิเข้าได้ปะ ปักโอ้เราเข้าเวรไม่ได้นะครับเพราะเราไม่ใช่หมอนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านคนนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยน่าจะเป็นกอลาดนะครับเป็นกอลาดนะครับ อันนี้คือโรงฆ่าหมูนะเออโรงฆ่าหมูนะครับทุกคนเอา เข้าบ่ได้เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้นะ เขาไม่น่าห้าให้เข้านะตรงนี้น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออที่แบบตกแต่งอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะเดินวนให้รอบเมืองนะครับตรงนี้ก็คือเป็น จุดเก็บกล้วยนะครับมาเรามาเก็บกล้วยดีกว่า น่าจะยืนตรงนี้นะยืนค้างไว้เห็นไหมเราก็จะได้กล้วยนะครับ ให้กล้วยนะครับไม่ได้ให้ครายคือเออ ไปดีกว่านะครับ กล้วยตรงนี้แล้วก็ไปขายได้นะคน ขายตรงนี้ผมรีวิวตอนแรกนะฮะร้านค้านะครับเก็บยืนเก็บ เอ เอฟ เค ประมาณสักสิบชาติก็ได้นะอันนี้ ตัวนี้เป็นอร่อย ตอนนี้เป็นพนักงานร้านนะครับ ขายอะไรขายมาม่าเหรอ ร้านขายมาม่า what the fuck เอส เค อุ้ยไม่เพราะตัวปากตัวเองสามนาทีแตกแตกแตก อันนี้คืออะไรตรงนี้จะเป็นจุดตกปลาหรือเปล่าเห็นมันเป็นป้ายติดตรงนี้นี่นี่ร้านค้าเราวนมาตรงร้านค้านะ จุดเก็บหอยเออยืนยืนตรงนี้ใช่ป่ะ ถ้ายืนตรงนี้ไหม ยืนตรงไหนอะ ไหนหอยไม่เห็นมีหอยเลย หอยเก้ป่ะนี่ ยืนตรงไฟเหรอใช่ไหม ไม่ใช่ จุดเก็บหอยเก็บยังไง อันนี้ก็ไม่เข้าใจ หอยมันอยู่ใต้นี้ป่ะ ดำดูดิ ไม่มีนะฮะทุกคน เฮ้ยเจอเต่าไอ้น้องน้องเต่าน้องเต่า นี่กูตีน้องเต่าไว้หนึ่งทีนะครับ ไปแล้วจ้าโอเค ประมาณนี้นะแต่จุดเก็บหอยผมไม่รู้เก็บยังไงทุกคน โอเคช่างก่อนแล้วกันนะครับจุดเก็บหอย เราเก็บบ๊อบเป็นนะฮะ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของเหมืองหินนะครับเราลงเข้าไปนะฮะ ก็จะเป็นหินให้ขุดนะตรงนี้ก็คือเป็น ที่ซื้อที่ขุดนะครับแล้วเราก็มาขุดหินไปขายได้นะ นี่ประมาณนี้นะฮะ นี่ ขุดไปเลยนะครับ แบบนี้เห็นไหมหินมันก็จะเกิดเรื่อยๆด้วยนะ คือเราขุดไม่ไม่จำกัดอะพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับ โอเคสามารถฟาร์มหินได้นะตรงนี้ easy man easy girl นะครับตรงนี้เป็นป่าหมดแล้วนะครับ ในป่าเพราะว่ามันน่าจะซ่อนจุดแบบขนยงขนยาไว้ด้วยนะ ถ้าผมแบบเดาไม่ผิดนะครับเพราะว่าพวกเซิร์ฟเนี่ยเขาชอบซ่อนไว้ในป่า ตัวนี้คืออะไรนะครับ บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน นี่คือสุสานนะครับ อาร์ ไอ พี นะครับ โอ้ย มี อาร์ ไอ พี ด้วย ใครตายเดดสมอลลี่ไปแล้วเนี่ย โอเค นี่คือสุสานไปตกแต่งแมปเฉยๆนะครับ ตรงนี้เป็นอร่อย นี่เป็นกรงขังคนทำผิดด้วย น่าจะเป็นสถานีตำรวจนี่จริงด้วยนะครับ น้ำเงินมาแต่ไกลเลยนะครับ ตรงนี้คืออะไรอาวุธตลอนะครับ นี่เสร็จโจรนะครับ เอาเอาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วยนะครับ เอาไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแบบตลอเท่านั้น อันนี้สกอตตลอนะครับ เออ ต้องเป็นยศตลอถึงจะเอาได้นะ เป็นปืนอะไร ปืนเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเป็นช็อตไฟฟ้าทุกคน มาครับ ตรงนั้นมันมีป้ายชื่ออยู่ แปลว่ามันน่าจะมีงาน เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปนะอันนี้คือที่ห้าหมื่นบาทเลยเหรอ ที่ตรงนี้คือห้าหมื่นบาทนะครับ ที่ที่วางขาวๆตรงนี้นะ เป็นเขาขายนะครับ เออ มีแปลงพงแปลงผักด้วยสวยมาก ตรงนี้คืออะไร เอาตรงนี้คือคนครับ จุดสกัดหินด้วย เอาหินมาสกัดตรงนี้นะครับ ยืนตรงนี้เหรอ นี่เราก็จะได้เป็นอันนี้เหรอ โอ้ นี่ไงหินที่เราได้มาเราก็ยืนสกัด มีแร่เขียวแร่อะไร ตั้งแต่นานาแร่แดงแล้วก็แร่เหลืองด้วยนะครับ อุ้ยโคตรเทพ เอาเอาโอเคโอเค ตรงนี้เป็นใคร เราไม่มีอาวุธว่ะ ตีแม่งได้ไหม ตายซะ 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 กูฆ่า กูฆ่านะครับ ตายไปซะ บัฟฟาโล เออ ตรงนี้คือที่สกัดเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ไม่มีแอดมินนิกด้วย เอ้ย แอดมินนิกแม่งเห็นนั่นน่ะ แม่งเห็นผมฆ่าคนทุกคน อันนี้คือเป็นเลเบลนะครับ นี่คือเลเบลของเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะฮะ เลเบลการต่อสู้นะครับ เปิดนี่มาเลยเข้ามา แล้วก็ต่อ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 ได้เลยนะครับ เราสามารถคนคนที่แบบว่าอยากจะดูการต่อสู้เราก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถแบบตะลองตะลองดูเขาได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยวเราพาไปดูอาชีพต่างๆนานาดีกว่านะ โว้ตรงนี้ก็คือเขากำลังสร้างใหม่นะครับ ไปสร้างเมืองใหม่เลยนะครับ ทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ยู ไอ ใช้ได้ยังยังไม่ได้ อันนี้คือบ้านผีสิงด้วยนะครับ มาเดี๋ยวกูจะสิงผีให้ดูนะครับทุกคนมา อ้าวเฮ้ยเรากลับมานี่ได้ไงเนี่ย เรากลับมาสปาได้ไงครับท่านผู้ชม เออทุกคนเรากลับมาสปาได้ไงครับท่านผู้ชมนะฮะ งงมากเลยนะครับท่านผู้ชม เอ้ยข้างๆมีจุดเก็บเก็บกระหล่ำด้วย เก็บกระหล่ำเลย เก็บกระหล่ำผมจะไม่ผิดว่ามันจะเป็นแอนิเมชันปะนี่ไงเป็นแอนิเมชันด้วยนะครับ โคตรโหดโคตรตึงโคตรเทพเลยนะครับสำหรับแอนิเมชันเก็บกระหล่ำนะฮะ สุดจริงนะครับ โอเคนี่นะครับ เก็บกระหล่ำถ้าทุกคนกดย่อหนึ่งทีแล้วกดตีที่กระหล่ำนะครับมันเขาก็จะทำการเก็บให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า ประมาณนี้สำหรับการเก็บกระหล่ำนะครับ ทุกคน เราก็เอาไปขายได้นะนี่สมมติเราเก็บกระหล่ำมาประมาณยี่สิบล้านอันนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปขายที่ตรงนี้ร้านค้าใกล้ๆเลยนะครับเออถ้าเราเก็บได้ยี่สิบล้านอันแล้วนะ นี่นะครับกระหล่ำตรงนี้นะครับ กดไปเลย อันละสามสิบบาทโอ้โหถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน ราคาก็แพงอยู่นะถือว่าหารับประทานได้เลยนะคะหากินได้เลยนะเออ โอเคเราจะไปตรงไหนกันต่อเรามาเดินดูกันดีกว่านะครับ อืม เออ สักครู่หนึ่งนะฮะ ชึบชึบ ไอ้ตรงนี้เรามาแล้วนี่สุสงสุสานนี่ เราน่าจะไปแทบจะหมดทุกที่แล้วมั้งเนี่ยเอ๊ะตรงนี้คืออะไรอะ ฮันแน่อ๋อห้องน้ำหรือไงห้องแต่งตัว หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยตรงนู้นบ้านคนทุกคนตรงนู้นมีบ้านคน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตรงนู้นเราเราไปยังวะเนี่ย น่าจะยังไม่ได้ไปมั้งหัวตรงนั้นน่าจะเป็นบ้านคนนะเดี๋ยวผมจะพาไป รีวิวบ้านคนนะครับแล้วก็จะทำการปิดคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะ อ่านี่เราเมื่อกี้เรามาบ้านผีสิงใช่ไหมนี่แล้วก็ตรงนี้คือเป็น ราคา ห้าหมื่น บาทนะครับบ้านนี้สามารถซื้อได้นะเอาเงินในเกมซื้อนะครับ ห้าหมื่น บาท นี่จุดเก็บฟักทองนะครับเราเก็บยังไง นี่ไงต้องซื้อขวานนะครับเราไปเก็บปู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 ไปขายเลยนะครับ งานนี้ผมว่าน่าจะได้ไวนะเพราะมันเก็บไวไงทุกคนมันไม่เหมือนพวก เนี่ยเนี่ยอันนี้มันเก็บอย่างนี้ได้เลยมันไม่เหมือนพวกกระหล่ำที่มันต้องรอเวลานะอันนี้มันกดแบบวิหนึ่งก็ได้เลยนะครับแบบเนี้ย แบบนี้น่าจะรวยไวนะทำอาชีพนี้ทุกคน นี่เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับ <coughs> นี่นี่นี่แล้วก็เก็บแบบเนี้ย เพื่อแบบไปขายได้ผมน่าจะได้ไวอยู่นะ งานขุดฟักทองนะครับ โอเค ไปครับผมตรงนี้ก็คือเป็นบ้านต่างๆที่จะขายในเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนสามารถมาจับจองกันได้นะก็คือเอาเงินในเกมมาซื้อได้นะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้คือเป็นโซนบ้านนะบ้านจัดสรรอะไรแบบนี้หรือเปล่า นะฮะ แบบนี้เลยอันนี้คือเป็นบ้าน อันนี้มีเจ้าของอย่างอันนี้ก็คือธนาคารนะครับไปแล้วเข้าไปธนาคารได้ไหม ไม่ได้นะครับธนาคารเราเข้าไปไม่ได้นะ โอเคตรงนี้ก็คือเป็นจุดอะไร ครับอาวุธโกด้วยนะครับนี่เรามาครับอาวุธกันนะครับ เอาเอาทำไมกูแห้งเนี่ย สงสัยน่ายังไม่ได้ทำนะผมว่าแล้วเรามาเกิดที่โรงพยาบาลไม่มีหมอด้วยเนี่ย รอหมอชุบด้วยนะครับถ้าตาย ชุบชุบถ้าตายแล้วก็ต้องเสียตังค์ด้วยนะ ชุบหน่อยไม่งั้นผมแห้งโอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟวิดีโอเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบายครับทุกคน let's go.